ใส่พริกเข้าไป หรืออาจจะ ผงนัวนิดหนึ่ง ทีนี้ก็เตรียมบีบมะนาว เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว จี๊ดจ๊าด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆที่เราได้ ทำไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ตักใส่เข้าไป อ่า นี่นะครับ เวลาเราปรุงแล้วจะเป็นสีสันต่างกัน กับเมนู ต้มเป็ด อุปกรณ์เครื่องปรุงการทำต้มเป็ดก็มีไม่มากครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ข่า มะนาว ใบมะกรูด ถ้าพริกบางคนก็อาจจะใช้พริกแห้งคั่ว หรือบางคน นี่คือพริกแห้ง เอาไปคั่วได้ครับ หรือเอาไปเสียบ กับเตาถ่าน แล้วก็มาหักใส่ หรือบางคนก็ ใช้พริกป่นใส่ที่หลังได้ครับผม ส่วนมะนาว ลูกละ ห้าบาทครับ ช่วงนี้แพงก็ต้องใช้ มะขามเปียกบ้านๆของเราร่วมไปด้วยมะขามเปียกก็จะได้รสชาติของ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แต่มะนาวจะได้รสชาติของเปรี้ยวๆแซ่บๆหอมๆไปเตรียมกันครับ นี่เป็นข่าแก่ครับ ข่าแก่จะแข็งมาก เตรียมข่าแก่ไว้ ตามด้วย ตะไคร้ครับผม อย่างที่ผมบอกครับคือถ้าจะให้ดีก็ ใช้พวก หอมแดงตะไคร้ ข่ากระเทียมพวกนี้ ไปเผาเผาใต้ เขาอาจจะใช้วิธีนี่ครับ เผาใต้ไฟเพื่อให้หอม คนต่างจังหวัดจะทำวิธีนี้ครับ อาจจะใช้พริกแห้งเสียบไม้ เสียบพริกนี่แหละครับผม หรือบางคนถ้าขี้เกียจก็คั่วเลยครับ คั่วให้หอม หอมแดงเราก็ใช้ประมาณ สองหัวพอครับ ตอนนี้ ถ่านไฟเริ่มแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วครับ การทำอาหารด้วยเตาถ่านนี่มันทำให้เรา รู้สึกว่าเป็นคนใจเย็นเพราะหนึ่ง ทำให้เราได้รอ ไม่ได้รีบเร่ง ชั่วโมงที่เร่งด่วน กระเทียม ใช้สี่ห้ากีบครับผมเป็นคนที่ชอบกินกระเทียม ทุกเมนูส่วนมากก็จะใส่กระเทียมครับ เราค่อยมากวาดครับเพราะ ที่บ้านเราเองครับผมไม่เป็นไรบางคนก็บอกเออทำไมไม่เก็บก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ ทำคลิปเสร็จก็เก็บนะครับผมบางทีเพื่อไม่อยากให้ท่านผู้ชมรอนาน นี่คือ เครื่องต้มยำเป็ดผมเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมใส่ มะขามเปียกเข้าไปด้วยครับ ตอนต้มนี่ จากที่นึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วก็มา เตรียม ต้มเป็ดของเราครับผม ล้างหม้อก่อนครับ โอ้ หม้อได้เคยหุงข้าวเคยไหม้ ตูดเลยดำ ใส่น้ำพอประมาณครับ ปิดฝาให้ เดือดก่อนครับ ครับการ ทำอาหารด้วยเตาถ่านนี้เราจะไม่เร่งรีบ เราจะไม่เพิ่มเชื้อ เชื้อฟืนเชื้อไฟไปเพิ่มเติมไปกว่านี้ครับเนื่องจากว่าหนึ่ง อย่างเช่นการผัดกะเพรา ด้วยเตาถ่าน ด้วยกระทะของเรานะครับเวลาเราผัด ด้วยแก๊สมันจะให้ความร้อนแป๊บเดียวสุกมันจะไม่อร่อยกลมกล่อมเท่ากับถ่านนะครับ ถ้าคนเคยลองทำ มันจะค่อยนวดเอาน้ำจากเนื้อ ค่อยๆผัดไปค่อยๆกลมกล่อมไปเรื่อยๆครับ ไม่เร่งรีบ เหมือนกับที่เราต้ม อันนี้เช่นกันครับ พอน้ำเริ่มจะร้อนเราก็เตรียม ใส่นี่เข้าไปเลยครับเครื่อง เครื่องต้มยำเป็ด บางคนก็ใส่เกลือเข้าไปด้วยครับ ครับหลังจากที่ เราต้มได้สักพักเห็นไหมครับผม ความหอมของเครื่อง ก็จะอยู่ในนี้ ถ้าจะให้ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกคือ ต้องเอาไปคั่วไฟหรือไม่ก็ จี่ใต้เตาเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ เนื้อเป็ดเข้าไป ตุ๋นไปสักครู่นะครับหรือไม่บางทีเราก็ สามารถมาเติมเครื่องปรุง ด้านนอกได้นะครับในระหว่างนี้เราก็สามารถ ปิดฝาไว้อีกรอบครับ ครับหลังจากที่เราต้มไปได้สักพัก เราต้องตุ๋นไปก่อนนี่ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเวลาเราทำอาหารทำกับข้าวด้วย ด้วยนี่ ในระหว่างนี้เราสามารถใส่เกลือหรือ ใส่พวก รสดีชูรสได้สักหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นค่อย มาปรุงตามหลังได้ครับผม ส่วนมะนาว มาใส่ตอนท้าย ตอนปรุงครับตอนที่จะกิน นี่ครับแล้วก็ คน ตุ๋นไปเรื่อยๆครับผม การต้มเนื้อเป็ด กับกระดูกต้องให้ร่อนจากกันต้องใจเย็นๆครับผม ความจริงการทำเป็ดนี่คือคนเขาจะ เอามาทำ เนื้อมาทำลาบถ้าเป็นส่วนใหญ่ส่วนกระดูก กระดูกติดเนื้อนิดๆเขาค่อยมา ทำต้มครับมาชิมน้ำดูก่อนครับ อืม รู้สึก หอม หอมเนื้อเป็ด จะได้รส เปรี้ยวๆหวานๆของ มะขามเปียกครับส่วนมะนาวเราค่อยมาใส่ ปรุงรสทีหลัง หลังจากนี้เราก็ ปิดฝาไว้อีกรอบครับ ครับหลังจากที่รอ ต้มเป็ดเสร็จนะครับเราก็ มาเตรียมมะนาว บางคนคนถ้าคนแก่เขาก็บอกว่านี่มะนาวด้าน ให้ใช้วิธีคลึง คลึงเพื่อให้ น้ำมะนาวมีน้ำ คล้ายๆขึงให้มันช้ำครับ แต่เหมือนกับว่าลวก เลือกลูกผิดมา แค่นี้ครับ ในระหว่างนี้ก็ ใส่พริกเข้าไป ตามด้วยน้ำปลาครับ หรืออาจจะ ผงนัวนิดหนึ่ง ทีนี้ก็เตรียมบีบมะนาว เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว จี๊ดจ๊าด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆที่เราได้ ทำไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เห็นไหมครับว่า ไฟยังมีอยู่ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนจะสอนให้เราคือ ให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่นี้ก็คือ เชื้อฟืนที่เหลือ เขาเอาไปคีบ ใส่ไหครับ เพื่อ เอามาใช้ในวันต่อไป แต่เราสมัยนี้ไหไหหายากครับ นี่ครับ ต้มเป็ด โอ้โหหอมเหลือเกินครับ ตักใส่เข้าไป นี่เลยครับผม อ่า นี่นะครับ เวลาเราปรุงแล้วจะเป็นสีสันต่างกัน อันนี้สามารถ ตุ๋นต่อได้ครับผม ตุ๋นต่อให้เปื่อยเรื่อยๆ เป็นอันเสร็จพิธีเรามากินข้าวด้วยกันครับ กับเมนู ต้มเป็ด ลองมาชิมหลังจากที่ เราปรุงรสจี๊ดจ๊าดครับ มีพริก โอ้โหต้มเป็ดก็จะเป็นแบบมันๆ มันเนื้อของมัน มาชิมรสด้วยกันครับ อ่า โคตรสุดยอดโคตรได้ใจครับ ตักหอม ตักกระเทียม กับข้าวเหนียวครับ